กิจกรรมเด่น กศน.อำเภอบึงสามัคคี ประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในปัจจุบัน ยังมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทุกวัน เพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันตนเองและคนรอบตัว ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังโรคระบาดโควิด-19 รวมถึงปฏิบัติตามคำแนะนำจากหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ ทั้งนี้ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบึงสามัคคี นำโดยนางสาวพันธิพา ประวาสุข รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้มอบหมายให้ครูและบุคลากรลงพื้นที่ จัดโครงการดูแลสุขภาพอนามัยส่วนบุคคล เพื่อป้องกันและลดการแพร่เชื้อโควิด-19 โดยมีคุณหมอวิษณุ ภู่ทอง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เป็นวิทยากรให้ความรู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ เกี่ยวกับการป้องกันตนเองในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งมีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 รวมถึงการรับรู้ข้อมูลในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 เพื่อสร้างความเข้าใจที่ดีให้แก่ประชาชนและสร้างความตระหนักในการดูแลสุขภาพของตนเองในปัจจุบัน จัดโครงการฝึกอาชีพระยะสั้น การทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับประชาชนอำเภอบึงสามัคคี โดยมีครูและบุคลากรลงพื้นที่ทุกตำบล สอนวิธีการทำ สามารถทำใช้เองได้โดยง่ายและแจกจ่ายเพื่อนำไปใช้ จัดโครงการเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกพืชสมุนไพรต้านโควิด-19 โดยได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชสมุนไพร ชนิดของพืชสมุนไพร คุณสมบัติและการต้านทานโรค รวมไปถึงการขยายพันธุ์ชนิดต่างๆ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด จัดกิจกรรมโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน วิธีการทำน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวต้านภัยโควิด-19 เพื่อให้ความรู้ประโยชน์และสรรพคุณของน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาว ต้านภัยโควิด-19 สามารถนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในช่วงสถานการณ์โควิด และสามารถประกอบอาชีพเสริมได้ ดังนั้นประชาชนคนไทยต้องตระหนักว่าปัญหานี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่สำคัญของคนไทยทุกคน ต้องอาศัยความร่วมมือของคนไทยทุกคน เพื่อให้การเข้าสู่การระบาดของโรคระยะที่ 3 เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด เพื่อโรงพยาบาลแต่ละแห่งสามารถรับมืออาการเจ็บป่วยอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน กรมสุขภาพจิตอยากให้คนไทยทุกคนต่อสู้ด้วยสติ โรคติดต่อไวรัสโควิด-19 นี้สามารถป้องกันได้ตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข เพราะฉะนั้นพวกเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันอีกครั้ง ด้วยการมีสำนึกต่อสังคมและการสร้างสังคมสมานฉันท์